ครับ พบกันอีกครั้งกับชัยทอล์ก Channel สำหรับคลิปนี้นะฮะเพื่อให้เกียรติกับลุงพลนะครับ ซึ่งเป็นคนทางภาคอีสาน และก็ตัวผมเองก็บ้านก็แปะแปะกันติดกันนั่นแหละนะครับ สกลนครกับกาฬสินธุ์เนาะผมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ก็อยากจะมาวิเคราะห์เป็นภาษาทางบ้านนะภาษาอีสานนะครับ ขออนุญาตนะครับ หากทุกท่าน หากบางท่านฟังไม่เข้าใจนะครับ คือจังสี่เด้อพี่น้องนะครับ ผมคิดว่าคดีน้องชมพู่นี่มันวุ่นวายย้อนบักหัวล้านมากวนตอนเนี่ยจักมันมาวุ่นวายอีหยังกระดอกกระเดียมันเป็นคดีฆ่าน้องชมพู่นะครับฆ่าหลานเจ้าของ มันก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย เวียกบ่งานการบ่สร้างมาหาแต่เรื่องเขาบ่เป็นตาสะแตกบักฮาเนี่ยจักหยังกระดอกกระเดียเขาก็พยายามหาหลักฐานนู่นนี่นั่นก็บ่มีหยังชาวบ้านก็จักแม่นหยังมาหาแต่เรื่องแต่เล่าให้เล่าลุงพลก็ได้บ่มีหลักฐานก็มาใส่ร้ายอันซุ่มสิว่าดีๆเทื่อแรกกะมากะจักแนวใดไปไปมามาก็มาหาแต่เรื่องกันบ่เป็นตาสะแตกสรุปแล้วจักไผตัวไผเออมาหาแต่ว่าลุงพลนั่นกับอีหยังอ่ะขอนไม้ตะเคียนน่ะเพื่อมาหลอกลวงประชาชนเพิ่นว่าซั่นเพิ่นบ่เห็นนำมาสร้างพญานาคให้คนกราบไหว้คือว่านั่นล่ะบัดเจ้าของก็เอารูปเจ้าของไปห้อยคอผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าเศร้าเขาว่าดอกว่าลางคนก็ว่าอีหยังอ่ะเออหมอหยังก็หมอยนติเป็นหยังอันย่ำไปพ้อผีหลอกคือยังหักเป็นโรคลำไส้ติเพิ่นว่าเป็นโรคกระเพาะติเพิ่นยังว่าอยู่ <laughs> โอ้ยจักอีหยังเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะฟังไปฟังมาก็มุนอุ้ยปุ้ยปานเตเฮ็ดตอนจักไผเป็นไผคนตะฟ้องก็ถ้าฟ้องย่างแห้งก็บ่ได้ลุงพลตอนนี้ตดแห้งก็บ่ได้เจอรถท่านประธานชมรมแมงสาบหรือแมงวันหัวเขียวก็เขาตั้งฉายาให้ทนายต่ำจักแม่นหยังผู้ใดมาวุ่นวายกับลุงพลตอนนี้แกยองบางมัดเอารถจักคดีหยังเป็นคดีหยัง เด็กน้อยก็บ่หวั่นจักกีก็ได้ อืมบ่ทันได้บรรลุนิติภาวะแกก็ยังบ่สนใจเลย เป็นแต่ไปฟ้องอยู่ซุ่มเนี่ยรังแกเด็กน้อยจักคิดแนวใดใหญ่บ่เป็นแฮ่งเฒ่าแฮ่งปึกแฮ่งเฒ่าแฮ่งคิดบ่เป็นต่อไปจักสิแม่นคดีหยังอีกบุหาแต่แนวมาฟ้องผู้นั้นผู้นี้แต่เป็นเด็กน้อยคือสิฟ้องเก่งคักเนาะเพิ่นนี่เนาะคือว่าล่ะหัวแจมันบ่ค่อยมีผมมันก็ขาดความอบอุ่นก็เลยหาความอบอุ่นใส่เจ้าของโดยการที่ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาเนาะเขาเรียกว่าคนหัวหวิวนะครับย่างไปเสกะฮ้อนมองนั้นซุ่มมันอิหยังก็หัวแสงตะเวนจักสิว่าจังไดดอกบ่มีหลักฐานอ้างอิงหยังก็ไปหาเรื่องเขาแนวใหม่ซื้อกับคักขนาดช่องอำมหิตน่ะเวียกบ่งานการบ่สร้างไปหาแต่แนวมาใส่ไหลลุงพลจักมันหยังบ่ได้อันนึงก็สิเอาอันนึงอันนี้ก็ได้เออเข้าขากันดีปานหยังกับเบาหัวล้านคือสิแม่นเฮ็ดบุญมานำกันคักอยู่ซุ่มนี่ก็ได้ศีลเสมอกันเลยไปนำกันซองลองหมดความสิเว้าพี่น้องเอ้ยก็คอยเบิ่งไปต่อไปถ้าเบิ่งทนายตั้มสิเล่นงานเพิ่นขึ้นเออไปกล่าวให้เขาเสียหายไปเว้าให้เขาเสียหายเดี๋ยวก็โดนถ้าเบิ่งคุณละเขาบอกว่าศึกยังบ่ทันจบอย่าเพิ่มนับศพทหารรอชมตอนต่อไปเด้อพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าถือใจสำหรับภาษาอีสานนะครับขอบคุณหลายๆแล้วพ้อกันไหมพี่น้อง <laughs> บัดซบจังเลย